สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้พามารีวิวสวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียน พิกัดนะครับพิกัดตำบลโคกไม้เด็ด โคกไม้เดนหรือโคกไม้เด็ดเนี่ยอยู่หน้าศาลากลาง ปราจีนหลังใหม่นะครับ หน้าศาลากลางปราจีนหลังใหม่นะครับ สวนทุเรียน20ไร่20ไร่นะครับ เนี่ยระบบสปริงเกิลวางระบบสปริงเกิลอย่างดีนะครับ ทุเรียนเป็น10ปีแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกเลยนะฮะ ทุเรียนกำลังออกดอกก็จะออกดอก ออกผลต่อไปนะครับอีก4เดือน นับจากวันนี้นะครับวันนี้วันที่7กุมภาพันธ์ ประมาณมิถุนา กรกฎาก็จะเก็บผลผลิตขายได้นะครับ เนื้อที่20ไร่นะครับเป็นโฉนดนะเป็นโฉนด20ไร่ น้ำท่าดีระบบสปริงเกิลวางทุกต้น นะครับเนี่ย ต้นแก่นะครับต้นแก่ ทุเรียนต้นยิ่งแก่เนื้อจะบางเจี๊ยบเปลือกบางเจี๊ยบ เนื้อดีเนื้อดีนะครับ น้ำไฟถึงน้ำไฟถึงนะครับ จะถ่ายให้เห็นหนึ่งแนวหนึ่งแนวฮะ เนี่ยกำลังออกดอกออกช่อนะครับออกดอกออกช่อ ท่านว่าจะดึงน้ำจากไหนเนี่ยฮะเนี่ย มีร่องน้ำร่องน้ำ เนี่ยตรงนี้เป็นที่ระบบคุมระบบไฟ เนี่ยร่องน้ำร่องน้ำ มีน้ำทั้งปีมีน้ำทั้งปีนะครับมีน้ำทั้งปี ทุเรียนถ้าไม่มีน้ำก็ตายนะครับ อยู่ในเนื้อที่20ไร่นะครับ20ไร่ทุเรียนอายุต้น10กว่าปีแล้วครับ10กว่าปี แล้วก็เจ้าของมี ยกที่พักให้ด้วยที่พัก ตรงนี้เป็นที่ อยู่ ถ้าท่านไม่อยู่เองก็เป็นคนงานที่คนงานอยู่ ที่คนงานอยู่ เนี่ยแต่ละต้นถ่ายให้เห็นนะครับถ่ายให้เห็น รั้วรอบขอบชิดนะครับรั้วรอบขอบชิด อุปกรณ์คนสวนนะครับอุปกรณ์คนสวนนะครับ นอกจากทุเรียนแล้วก็มี มะนาว ปังปะปลายนะครับ แต่ทุเรียนก็เป็นหลักทุเรียนก็เป็นหลักนะครับ นี่ครับอันนี้ก็มีที่เพิงพักให้คนงานได้อยู่ ยกให้เลยยกให้เลยนะครับ ห้องน้ำห้องท่ามีฮะมีนะครับ อยู่ห่าง ศาลากลางปราจีนหลังใหม่นะครับก็ประมาณ กิโลเดียวนะ กด Google ได้เลย นะครับกด Google ได้เลย20 ไร่นะครับขายยกนะครับขายยก ไม่แบ่งนะครับไม่แบ่ง ขายยกแปลงนะครับเจ้าของแจ้งมาไร่ละ 1,200,000 บาท 1,200,000 บาทนะครับ เนี่ยดอกกำลังออกดอกอะต้นนี้แก่10 กว่าปีแล้วนะครับกำลังออกดอก ทุเรียนกำลังออกดอกทุกต้นเลยทุกต้นเลยนะครับ สนใจ ก็ทักทายมานะครับ 082-769-9494 นะครับ 082-769-9494 นะครับ เจ้าของ ไอ้ลุงช้างช่วยรีวิวนะครับรีวิวนะครับ คาดว่าสวนนี้นะครับสวนนี้ผมเดินดู location นะครับ สุดลูกหูลูกตา นะครับ20 ไร่นะครับ20 ไร่ใหญ่โต ท่านที่จะซื้อก็ต้องมืออาชีพนะมืออาชีพนะครับมีทีมงาน เนี่ยต้นนี้ก็ใหญ่มากใหญ่มากนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ 082-769-9494 นะครับ ช่องลุงช้างเฉยๆนะครับนั่นน่ะ อันต้นทุเรียน ต้นใหญ่ต้นที่ผมถ่ายเนี่ย ถ้า ติดลูกหมด ท่านก็เหลือไว้ประมาณ100 ลูกพอในต้นนี้ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงทุเรียนปราจีน โคกไม้เดนก็มีคนมาเหมาถึงสวน เราไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปนั่งขายนะครับ ถึงเวลาพ่อค้าคนกลางก็จะรู้ว่าสวนไหนสวนไหน แต่ก็จะติดต่อมา เขาจะ เข้ามาตัดอะไรเองนะครับ เรามีหน้าที่ดูแล แล้วก็เรารับเงินนะครับ อีกคลิปจากช่องลุงช้างนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องลุงช้างเฉยๆนะครับสวนทุเรียน สวนเล็กสวนน้อย2 ไร่ 3 ไร่ 5 ไร่ ถึง20 ไร่เรามีนะครับ ท่านประสานมาต้องการ กี่ไร่เหมาะกับกำลังทรัพย์กำลังกายของท่านก็ว่ามา 082-769-9494 ขอบคุณครับสวัสดีครับ